สวัสดีค่ะ ขอแนะนำตัวก่อนนะคะ ชื่อพี่นกนะคะ วันนี้ก็จะมาชวนให้ทำน้ำสับปะรดปั่นกับผักใบเขียว เป็นสูตรที่สามารถเพิ่มเม็ดเลือดแดงให้กับเราได้นะคะ แล้วก็น้ำสับปะรดเนี่ย ตัวสับปะรดเนี่ยสามารถช่วยย่อยอาหารได้นะคะ ซึ่งทานแล้วจะดีสุขดีกับสุขภาพนะคะ ก็ มาเริ่มทำกันเลยดีกว่าค่ะ